หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมบ้านท่าบ่อ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับนี่ ทำบุญใส่บาตรเช้าๆ นะครับ ในช่วงงานปฏิบัติธรรมนะครับ ตั้งแต่วันที่ 14 จนถึงวันที่ 23 มกราคมของทุกปีทุกปีนะครับนี่ มีแต่เทพบุตรนะครับ ใส่บาตรอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เบิดคักเตีย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ค่อยมาใส่ใหม่ก็ได้ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ นะครับนี่ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ นะครับ โยมนี่นะครับนี่ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ
สาธุ
สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงทุกท่านทุกคนเด้อ ฝันก็บ่ได้เกี่ยวกับเรื่องเลขเลย สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ บ้านท่าบ่อนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับนี่ ขออนุญาตบิณฑบาตนะครับ ถ่ายรูปด้วยนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงสุคนเด้อ
สาธุ
สาธุ สาธุ หมู่บ้านน้อยๆ นะครับ ในช่วงงานปฏิบัติธรรมนะครับ ครูบาอาจารย์ก็ออกรับบิณฑบาตแบบนี้นะครับนี่ จะมีโยมรอใส่บาตรเป็นจุดๆ นะครับ ตามหน้าบ้านของตัวเองนะครับ และก็ภายในวัดนู่นนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับ โอ้ สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ สาธุ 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 สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ นะครับ ญาติโยมนะครับ มารอใส่บาตรอยู่ที่วัดนี่นะครับ ทั้งผู้ที่มาร่วมงานปฏิบัติธรรมนะครับ แม่ขาวแม่ชีญาติโยมนะครับนี่ บางคนก็เดินทางมาถึงวัดก่อนนะครับ ก็เลยมารอใส่บาตรอยู่ที่วัดนี่นะครับ วัดศรีสงครามบ้านท่าบ่อนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับนี่ ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ วัดวาพระศาสนานะครับ มาแต่เช้าๆ นะครับ โดยเฉพาะทีมงานแม่ครัวนะครับ ประจำการอยู่นี่ตั้งแต่ตี 3 นู่นนะครับนี่ เด้อนะครับ ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ นี่ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง อายุยืนยาวนาน คนละ 200 ปี 200 ปีเด้อ สาธุ สาธุ
ห้าองค์บ่ขะน้อย
48 เพิ่นว่า 48 ว่าพุ้นนับ นะครับ เอ้า แสดงว่าหลุดลงไปหลายเติบเด้อนี่ ย่างไปย่างมานี่ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง อายุยืนยาว ยืนยาวคนละ 200 ปี 200 ปีเด้อ
สาธุ ให้ย้อนไปหาผู้ที่ว่าคนละ 200 ปี
สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง อายุยืนยาวคนละ 200 ปี 200 ปีเด้อ สาธุ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ
จัก 500 ซะ
เจียว 500 บ่ แม่ชีบุญมานี่ สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ แม่ชีหนุ่มนะครับนี่ สาธุ เอาออกไปเลย ออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้ว
มา มา มาก็ได้ครับ โอ้ เดี๋ยวผม
เอาออกก่อน เสร็จแล้วนะครับ นี่ตรงที่แสดงธรรมนะครับ เมื่อวานนี้ปีนขึ้นธรรมาสน์ยากนะครับ พระอาจารย์ท่านก็เลยทำบันไดให้ขึ้นนะครับนี่